สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะไปขึ้นภูทอกนะ นี่เสบียงเรานะ ไม่มีของกินเลยนะ น้ำเปล่า โค้ก แล้วนี่
อะไรอะโออิชิ
โอชิ
เย็นจี
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าภูทอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะทุกคนนะ เป็นอาหารตามสั่งนะ มีก๋วยเตี๋ยว มีราดหน้านะครับ นี่ทุกคน คือบรรยากาศข้างในร้านก็คือโอเคเลยฮะ มีจัดสวนดอกไม้ สวนต้นไม้ มีปลานะทุกคนนะ
อยู่หน้าวัดภูทอก
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าวัดภูทอก
เราจะขึ้นได้ถึงชั้นไหน
มันมีทั้งหมดกี่ชั้นนะ
มีทั้งหมดเจ็ดชั้น
มีทั้งหมดเจ็ดชั้น วันนี้เราจะได้ชั้นไหนก็ไม่รู้นะวันนี้เนี่ย
เคยขึ้นถึงแค่ชั้นสามชั้นสี่ไม่ถึงชั้นห้าไม่กล้าขึ้น
นี่ก็คืออ่าหน้าหน้าภูทอกนะฮะ
หน้าวัดภูทอก
ตอนเช้าไม่แน่ใจว่ามีคนมีนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะ หรือมีเราสองคนวันนี้ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่วันอาทิตย์นะฮะ เดือนเมษายนนะครับ เราก็จะมาอ่ะอัปเดตให้ทุกคนนะ
ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี้เขาก็มีงานงานทำบุญ
ว่า
เหมือนเหมือนเป็นครบรอบของพระอาจารย์จวนที่เป็นคนก่อตั้งวัดภูทอก เป็นเจ้าอาวาสคนก่อนคนก่อน จอดตรงลานจอดรถตรงนี้นะคะเดินไป เขาไม่ตรวจ
นี่นะ
เอ ที เค อันนี้เราไม่มีเต็นท์ละ
เอ่อไม่มีไม่มีเต็นท์คอยตรวจ
อันนี้กำลังอันนี้กำลังสร้าง เขาเรียกว่าอะไรศาลามรรคแปดเหรอ
อืม ก็เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายให้ทุกคนดูแล้วกัน จอดตรงนี้ได้ไหม
เธอถอยจอดตรงร่ม
ตรงนี้ไหม
นู่นไงหลวงตาแยงไงเจ้าอาวาส
อืมโอเคเดี๋ยวขอรถจอดแป๊บนึงนะ
เกี่ยวข้าว
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางขึ้นภูทอกกันนะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์มรรคแปดนะทุกคนนะที่กำลังสร้างอยู่นะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
นี่นะฮะ ล้อมรอบด้วยสระน้ำนะฮะ
แต่ว่าอยู่นี่มีลิงด้วยนะ
ลิงเหรอในป่าเหรอ
ลิง
ข้างบนเหรอ
ข้างบนก็ลงมาข้างล่างก็มี เนี่ยลงมาตามนี้ตามนี้
อ๋อ
นี่ขึ้นไปทางขึ้นแล้วก็เห็นลิงละ ทำไมเธอรีบเดินจังเลย
ฮะ มันจะร้อนไงเราต้องรีบเดิน
ไม่เกี่ยว
นี่
ค่อยๆเดิน
ข้างล่าง อันนี้คือทางขึ้นเหรอ
หน้าเท่าที่ ข้าเจ้าขึ้นไป
อ๋อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาดูฝั่งนี้กันแป๊บหนึ่ง โหเป็นแผ่นหินเนาะเนี่ย
เป็นหิน
โอ้
ไป
ฝั่งนี้ค่ะ
นี่ไงขึ้นมาก็เจอลิง นั่นไงลิง
นี่นะฮะทุกคนนะอันนี้คือทางเข้านะฮะ แล้วก็จะมีข้อควรระวังนะฮะทุกคน โอ้น่ายาวมากเลยนะ
ก็ใส่หมวกก่อนนะ เขาใส่มันบังทัศนียภาพสายตาเขา ตอนแดดมันร้อน นี่คือชั้นหนึ่ง
อันนี้ชั้นหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยชั้นหนึ่ง
อ๋อ มาแล้วหนึ่งนะ ตรงนี้มันก้อนหินใหญ่มากเลยอ่ะ
มีแต่ก้อนยาง
โอ้ทุกคนดู คือคนที่เคยเคยเข้ามานะทุกคนนะไม่แน่ใจว่าได้มาดูตรงนี้หรือเปล่านะ
แต่ลื่นนะระวังนะช่วงนี้มันขาดฝนตก
นี่ใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้ก็ใหญ่มาก
นั่นไง เหมือนเกล็ดเหมือนเกล็ดงู
เออข้างล่างเหมือนจะเป็นถ้ำปะเหมือนเป็นทางเดินปะ
ทางทางน้ำ
ทางน้ำเหรอ
ทางน้ำไหลเวลาฝนตก
แต่กว้างมากเลยนะกว้างมากเลยนะตรงนั้นอ่ะ
เหมือนเกล็ดเหมือนถ้ำนาแถวถ้ำนาคีนาคาแบบนี้
เออไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะ เออเหมือนเกล็ดน่ะ
อืม
นะไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะ เนาะ
อืม ไปคายที่เขาเอาถ่ายลงถ้ำนาคี ถ้ำนาคา ไป ไปต่อ
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
เราไม่รู้จักเลยอะ
ห้ามเบียดเบียนลง
แค่นี้ก็หอบแล้วอ่ะ
โอ้ย เหนื่อยแล้วอ่ะ
เหตุส่งให้ผ่าน แค่นี้ก็
ก็จะรีบรีบเดินขึ้นนะทุกคนนะ เพราะว่าการ์ดความจำเราเนี่ยมัน มันแค่หนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงเอง
เหนื่อยแล้ว
คือเหนื่อยเพราะมัน มันหายใจไม่ทันแล้วแล้วแมสอะ แมสก็ปิดจมูกอะ
อ๋อนั้นทำไมทำไม
อันนี้คือก้อนหินเหรอหรือยังไงหรือว่าเขาทำขึ้นมา
ลานพระ สร้างสร้างขึ้นมาทำขึ้นมา
อ๋อ นี่นะก็มีนักท่องเที่ยวนะทุกคนนะที่มาเดินช่วงเช้ากับเรา
มารีบมาถ่ายสร้าง
ไปชั้นที่หนึ่ง ไปชั้นที่หนึ่งแล้วยังไม่ชั้นหนึ่งเหรอ
อ๋อ
เรามาถ่ายสร้าง
อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะทุกคน
มามา มามาถ่ายรูปกับพี่รถถึงเลย
เป็นบันได
ขออนุญาตถอดแมสนะแต่เดิน ขออนุญาตถอดแมส
บันไดเป็นบันไดไม้นะคะ
เป็นบันไดไม้ใช่ไหม
ต้องค่อยๆเดินระวังระวัง
อะไรนี่จะหนึ่งเห่าแล้วเหรอเนี่ย ปิดแมสเลยปิดปิดปิดแมสเลยค่ะ
เขาบอกแล้วว่ามันเหนื่อย
ทุกคนเราก็จะลุยกันต่อนะ โอ้นี่ก้อนใหญ่มากเลย ตองนะ ข้างล่างมีมีถ้ำปะ
มีชั้นสอง
นี่ตรงนี้มันมีทางเข้านะ
ข้างบนก็จะมีกุฏิพระอยู่ข้างบนชั้นสอง
อืม
ปวดขาแล้วว่ะ
เหนื่อย ชั้นหนึ่งเหรอ
ในชั้นสอง
ชั้นสองแล้วเหรอไหนป้ายอ่ะ
เดี๋ยว กุฏิ พระอาจารย์แอดอยู่นี่ชั้นสอง
โอ้เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยแล้วอ่ะ บอกให้ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ให้ดูทางขึ้น
นู่นเลย
หน้าทางไปขึ้นชั้นสองนะป้ายอยู่นั่น
ไหน
นั่นไง
ไปข้างบนใช่ปะ อีกนิดนึง
อีก
ชั้นสองแล้ว
โอ้ยทุกคน
โอ้ย
ปวดขา
เนี่ย ตายชั้นสอง ชั้นสองนะ นู่นดูค่ะ นี่ก็ด้านล่างนะ โอ้ ทุกคนดูตรงนี้นะวิวนะสวยมากเลยนะ
ไป เราแก่แล้วเหรอเนี่ย ไม่เคยได้ออกกำลังกาย อันนี้ก็หอบแล้ว
แป๊บนึง พักนึงก่อน
นี่ตรงนี้ ตอนที่ว่าขึ้นถึงตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังสาวอยู่
ทางไหนทางขวาทางนี้เหรอ
ได้จ้ะงั้นเอาทำมันฉัน
อ่ะทุกคน
เอาไปทางไหน
เรามาถึงทางแยกครับ
ทางนี้ชัน
ทาง ทางขึ้นชั้นสี่ สองร้อยเมตร
อ๋ออันนี้ลงแล้วไม่ได้ขึ้น
เนี่ยทุกคนนะ ฝั่งนี้สองร้อยเมตรนะฮะแต่ฝั่งข้างบนเนี่ย สองร้อยเมตรนะ
เราจะไปทางไหน ทางนี้มันชัน
นี่ยังไม่ได้ขึ้นนะ
ขึ้นทางนี้
ฮะ
sample ก่อน
เฮ้ยเขาเปลี่ยนอย่างนี้แล้ว
ใช่เหรอ แต่คนเขาขึ้นฝั่งนี้เยอะ
ใครบอก
เห็นคนเดินขึ้น นี่ฮะบรรยากาศนะทุกคน
คนจะขึ้นทางซ้ายใช่ไหม
ขึ้นไป
อ๋อตรงนะฮะเอาตรงนี่แบบวินา
ตรงแล้วจะไปไหนน่ะ
อืม
ตรงแล้วไปไหนอะไปได้เหรอ
ไปเจอกันเหมือนเดิม
เหมือนกันนี่เขาบอกขึ้นได้สองทางมันชันเลย
รู้สึกว่าพอเราขึ้นทางนี้เราจะมาลงทาง
อืม
ที่ครั้งที่แล้ว
ไปตรงเลย
นี่เขาบอกชั้นสี่นะ แล้วมันไปต่อได้ไหม
นี่นี่ก็ชั้นสี่ เนี่ย
ไปต่อได้ไหม
ได้ครับไปได้
ได้ไปได้หมดเลย
โฮ้ยนี่สองร้อยเมตรเองนะเธอ
ทะลุได้
ก็อันนี้สองร้อยยี่สิบ
อันนี้สองร้อยยี่สิบเนี่ยที่เธอจะไปอ่ะ
ตรงนี้ชันนะกวางงั้นเอางี้ดีกว่า เหมือนกันวีนาอันนั้นสองร้อยยี่สิบสองร้อย
เอ้ยไปมาแล้วทางนั้นนะ
อืม
เพราะทางนั้นจะไปถ้ำชั้นสองนะ เจอพระ
เอานี้ขึ้นไป
ฝั่งนี้เจอไหมทำเจอทำไหมฝั่งนี้
ฮะ เจอเหมือนกัน
อ๋อ
ไป
เห็นไหมล่ะคุณแม่แซงไปได้ยังไงนะฮะ แล้วคุณแม่แซงไปได้ยังไง
อย่าเหยียบบันไดขั้นเดียวกัน
ฮะ
รับน้ำหนักยาก
โอ้ยทุกคนเหนื่อยมากเลยอะ
เหนื่อยมากเลย
นี่ทุกคนคือบันไดอ่ะมันมันแค่คืบหนึ่งเองนะทุกคนนะ
ดีใจ
เหนื่อย
แต่ว่าเราเรายังไม่แก่เท่าไหร่
ถ้าคนไหนที่ยังไม่เคยมาทุกคนนะคือคือมันมันแค่คืบเดียวอ่ะ
ต้องระวังนะ
ต้องระวัง แล้วก็เวลาขึ้นเนี่ยอย่าเหยียบบันไดพร้อมกันนะทุกคนนะคือ ตัวไม้เนี่ยน่าจะหลายหลายปีแล้ว
นานหลายปีละ
อ่า โห
ดูเหงื่อ
คุณแม่ถึงนู่นแล้ว ฮะ เมื่อกี้เราเจอทางแยกนะทุกคนนะแล้วเราก็มาตรงนะไม่ได้เลี้ยวเลี้ยวขวานะ เห็นก็บอกว่าถ้าเลี้ยวขวาเนี่ย ทางคือค่อนข้างค่อนข้างชันนะ
จะชัน ชันมาก
ค่อนข้างชัน แต่เราก็ไม่รู้นะเรามาครั้งแรกนะ
อ่า ก็ถึง มาได้หินแล้วก็จะค่อนข้างรู้สึกเย็น
โอ้ ทุกคนเห็นไหมอ่ะก้อนหินใหญ่มาก เออรู้สึกมีไอเย็น
เออ
เมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นบันไดไม้นะ พอถึงตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นก้อนหินละ
ยกขาไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอะ
สูงสูง
ไหนตัว เฮ้ย
อันนี้ต้นไผ่อะไรไม่รู้ ที่นี่เขาจะมีไผ่หลายชนิดมากไผ่ป่า
โอ้ ตกใจ
เป็นหน่อไม้เขาไปหาหน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้ไร่หน่อไม้ อะไรไม่รู้
ทางขึ้นชั้นสี่นะทุกคน
สูดออกซิเจนสูดออกซิเจน
ทางขึ้น
เอ้ยลืมดูเวลาไว้ขึ้นมาตั้งกี่โมง
มีสองทางเหรอ
มีสองทาง
ดูดูสิตอนนี้
ทางนี้น่าจะชันนะ
นี่เก้าโมงเจ็ดนาที
อ่ะ
ทางนี้น่าจะชัน
เก้าแล้ว แต่เรามาประมาณแปดโมงครึ่งแล้วเนาะ
มีสองทางแยกอีกแล้ว
แต่เราน่าจะยังเดินไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
แปดโมงสี่สิบเอา
เหมือนกลิ่นขี้ค้างคาวไหม
เออมีกลิ่นนะกลิ่นอะไรอ่ะ
อืมเหมือนฉี่มันฉี่ขี้ค้างคาวเลย
เหรอ
คิดว่ามันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นแบบกลิ่นฉี่อะกลิ่นหืน
กลิ่นกลิ่นเหมือนสากๆเลยนะ
อืม
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ฮะ
ฝั่งนี้เหรอ โอ้โหโหดู
อะไร
ฝั่งหนึ่งดีกว่า
แล้วลงไปเห็นตรงนี้เหรอเราจะเข้าไปนี่
มันเหมือนกันแหละเดี๋ยวมันขึ้นไปเจอกัน
อันนั้นอะไรนกหรืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
นะขึ้นได้ป่ะ
ได้ค่ะ แต่ว่าจะขึ้นอีกทางหนึ่ง
ขึ้นทางนี้เหรอ
มันกลิ่น
เออมันมีกลิ่น
ฉี่ค้างคาวหรือกลิ่นอะไรเนี่ยกลิ่นแรงค่ะ
เออ ถ้ำมาสิ
น่าจะใช่ผมคิดว่า
ถ้ำมาขึ้นทั้งคาวเลยเหมือน
อ่ะทุกคนเราจะเปลี่ยนแผนนะเราจะขึ้นทางนี้นะ ค่อนข้างชันนะทุกคน
อันนี้ก็ไปทางนี้ละ
เอออันใดก็ค่อนข้าง
แต่หนแรกฉันก็ขึ้นทางนี้แหละฉันจำได้ ก็เดินไปนี่ได้เดินมานี้ได้
อ๋อทุกคนดูนะ
ทุกคนละดู
โอ้โห
เดินเอาหมวกนั่น
โคตรน่ากลัวเลยอะ พักก่อนพักก่อนตรงนี้ก่อน
นี่จะถึงแล้ว
ทุกคน โอ้ชันมากเลยฮะ
ฉันจะเดินไปสามโทน
ตัวเราก่อน โอ้ข้างในจะเป็น ทางนึงก็จะแคบลงนะทุกคนนะ ฮะ
ไม่กล้ามองลงไป
ฮะ
ไม่กล้ามองลงไป
เรี่ยวแรงยังพอมี พักก่อนพักก่อนพักก่อนแป๊บนึง ดู พักก่อนมาพักก่อน อันนี้คือชั้นที่สอง
ไม่ใช่จะขึ้นชั้นห้าแล้วเนี่ย
เหรอ
เออ
มันบอกอ๋อเราน่าอยู่ชั้นที่สามเมื่อกี้เนี่ยมันบอกว่าทางขึ้นชั้นที่สี่
ทุกคนคือสูงมากถ่ายไปทางนู้นนี่
เออไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะ ดูเหงื่อ
ปกติเป็นคนกลัวความสูงมันไม่กล้าขึ้นนะเนี่ย
ดูเหงื่อมันอาบน้ำเลย โทษต้องถอดเสื้อแล้ว
พระข้าเจ้ามาแล้วไปหยุดไป
เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อก่อนถอดเสื้อแขนยาวกันมานอน
อ๋อ
ทุกคนนะคุณแม่สองคนก็ขึ้นมาแล้ว <laughs> ขึ้นตามเรามาแล้ว
เรายังเหนื่อยแค่ยังเราขึ้นไม่ไหวแล้วเหนื่อย ตอนนี้ก็มีคนทยอยขึ้นมา
เอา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 ใส่ข้างในหน่อย ไม่ก็สะพาย
จำไม่ได้เลย
จริงเหรอมาแป๊บเดียวจำไม่ได้
หรือพระอาจารย์พาเดินทางลัดก็ไม่รู้
ต้องบอกว่าอาจารย์สร้างลิฟต์
สร้างอะไรนะ ลิฟต์เหรอ
ใช่
สร้างลิฟต์
ยาก
ว่าหลวงตาแยงสร้างลิฟต์
หลวงตาแยงอะไร
อันนี้อันนี้มันไปใส่นี่ไปไปทางลัดขึ้นสั้นไหมดิ
ชั้นชั้นสี่หรือชั้นห้านี่แหละค่ะไม่ไม่แน่ใจ
สร้างลิฟต์เหรอ ตั้งขึ้นมาถึงชั้นสี่มั้ง นี่ไงมาเจอกันตรงนี้ไง อ่า
มันมีอะไรมัน
อ๋อ
มันมีอะไรอยู่ตรงนี้
ฉันก็ว่ามันทะลุได้นะ
ชั้นห้าจะเป็น
นี่ฮะทุกคนก็มี
ลานโล่งไว้นั่งสมาธิสวดมนต์
เริ่ม ทยอยกันเข้ามา
เดี๋ยวเราขอพักก่อนแป๊บนึง เออทางนี้ไม่มีกลิ่นสาบฉี่ค้างคาว
เออ
ทางนู้นอ่ะมีฝั่งนู้นอ่ะมันเป็นถ้ำอาศัยอยู่ของค้างคาวน่าจะมีแหละ
ทำข้างข้าวท่านอีเกีย
เจีย
อันนั้นไปทะลุ
ทุกคน
โอ้ย
นี่ฮะ
ลมเย็นจริงๆตรงนี้
เรียนทางโลกไปนี่
เออเหมือนเหมือนช่องลมเข้านะ
เออ
เย็นอะ
โอ้ยทางลมจริง
ทางลมทางลม
ๆลมมันเข้าทางนี้ได้นี่
ใช่
อ๋อทะลุตรงนี้นี่ไง
อืม
ตอนนี้ทีก็จะแคบขึ้นนะทุกคนนะ
เมื่อก่อนไม่ใช่มีแล้วเนี่ยทางเส้นนี้ต้องมาต้องอ้อมไปนู่น
เอาบอก ขึ้นถึงนี่เลยเหรอ
นี่ทุกคนที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ขาขึ้นนี่ชอบมัน
ล็อกล็อกหนากูดพุ่น
เฮ้ยเรามีกำลังใจแล้วนะ
เหนื่อยแล้ว
นี่แหละก็ไอ้ไอ้น้องเนี่ยแหละ
เหนื่อยแล้ว
โอ้ตัวตัวดูนี่
ไม่เอาไม่กล้าดู กลัวความสูง
ก็บอกซะก่อน ไอ้กระเป๋ารู้สึกมัน
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเหนื่อยจริงๆ เฮ้ย
นี่พักตรงนี้
เร็ว เห็นไหมเราไปจะมาได้ไปแล้ว
นี่ถึงชั้นห้าแล้ว
นี่ชั้นห้าใช่ไหม
เออ ที่ว่าที่เกือบ เมื่อก่อนเข้าพรรษาหรือเปล่าหรือทุกวันพระเขาจะขึ้นมา สวดมนต์นั่งสมาธิที่นี่กัน พวกฆราวาสแม่ชีนะ
คนต้องมาถึงชั้นห้าแล้ว
โอ้ my god เราจะพาเข้าไปอยู่ข้างในกัน
พักก่อน
ยังไงนั่งข้างตรงนี้
เออน่าจะเย็นนะ
ข้างล่าง แต่ข้างบนนะไม่ได้ขึ้น ข้างล่าง นั่งตรงนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อาจจะสร้างได้ไม่ต้องขนของขึ้นมาเลย
อันนี้ก็อ้อย นี่ทุกคนข้างล่างบนชั้นห้านะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะทุกคนนะ
อันนี้เมื่อก่อนจะเป็น เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
นี่ไงทุกคนเรามาอยู่ชั้นห้านะมันจะมีกรอบแก้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นกระดูกคนจริงๆหรือว่า เป็นปูนนะ มีโกดใส่กระดูกอยู่ข้างบนนะทุกคน
ส่งไม่ได้ไม่มีสัญญาณ
อืม นี่ก็จะเป็นชั้นห้านะทุกคน
อันนี้เป็นเซตหลวงปู่ เนาะมีหลวงตามหาบัวด้วย
เนี่ยพระอาจารย์ฟ้านะเขาเคยอ่าน
หลวงปู่ขาว หลวงปู่จูน อ๋ออันนี้เป็นเกจิ ดังๆสมัยแต่ก่อนนะคะ
อืมสมัยเด็กก่อน หลวงปู่อ่อนก็ก็เคยรู้จักแต่ว่าไม่เคยอ่านประวัติเคยอ่านประวัติแต่ของพระอาจารย์ฟั่น
พระอาจารย์
คือพระอาจารย์ฟั่นเนี่ยเป็นเป็นสาย
มหาบัวยานสัมปันโน
เป็นสายกรรมฐานนะสายธุดงค์
พระอาจารย์มหาบัวนั่นจะเป็นหลวงตามหาบัวไหม หลวงตามหาบัว การการ
<laughs>
ฉันจะเอารอง
ตกใจ
ฉันจะเอารองเท้า
เหรอ
การ
มันจะกระโดดเหรอ
เออมันจะกระโดดใส่
มันจะกัดไหม
กัดตัว การมันจะลงมา ฉันจะเอารองเท้า รองเท้า รองเท้า
ระวังนะระวังนะระวังนะ
ออกไป
อ่ะศึกชิงรองเท้า
เธอการการมันจะโดดใส่กัน
<laughs>
ออกไป
เดี๋ยว เอาจะเอารองเท้าได้ยังไงอ่ะ
ไงนั่นไงนั่นไงโอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อ
โอ้แสบจริงๆเว้ย
เอ้ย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 
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นิสัยไม่ดี
หลังจากที่เรา อ่ากราบไหว้พระเสร็จนะฮะทุกคนเราก็เดินมา จะไปชั้นต่อไปนะฮะ แล้วก็มาถึงห้องนี้นะทุกคน
อืม ใหญ่มาก
ใหญ่นะ เหมือนเขาจะทำเป็นโถงโถงอะไรสักอย่าง
อืม
นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแหละเห็นปะเริ่มมีพระพุทธรูปมาแล้วแล้วก็ตรงนั้นนะเหมือนเป็นชั้นวางพระปะ
เออเหมือนเตรียมเหมือนเตรียมที่จะ
ที่เขา เออ
ปรับปรุงทำ ทุกคนดู
ข้างบนก็เหมือนมีทางขึ้นอยู่นะ
ใหญ่มาก
ใหญ่
อืม
งูข้างบนเหมือนมีเกล็ดตัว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 ด้านข้างดิ
อ๋อ
เขารู้วิธีเนี่ย ถ่ายเสร็จก็แคปเอาซิ นี่ไง